ขึ้นไปเรื่องภูเลยแบบขึ้นย่างขึ้นไปสูงๆพุ่น
ครับ โอ้
แล้วก็ย่างคนเพิ่นขึ้นไปเนาะ เพิ่นก็บอกให้ กอด กอดผมก็กอดเพิ่น
กอดนี่กอดทั้งหลังทั้งหน้าครับ
กอดทั้งหลังครับ
กอดด้านหลัง
ครับกอดด้าน
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับผม เป็นจังไงพ่อ คิดจังไดค่อยอยากมาบวช
มันกา จากบวชมาจะโดดแล้วครับ
โอ้
<laughs> จะปีกายปีก้อน
โอ้
หาบวชบ่ได้
ในใจคิดอยากบวชมาแตะโดนแล้ว
ครับอยากบวชมาจะโดด
ขอโทษครับ
ครับ
คุณพ่อเดี๋ยวนี้เขานาคอยู่เนาะ
ครับ
พ่อนาคยังครับผม
ตัวนาคจอยครับ
พ่อนาคจอย
ครับ
โอ้พ่อนาคจอยมาเขานาคได้จักมือแล้วครับผม
ได้ หาหกขึ้นแล้วบอกครับอาจารย์
โอ้
เอาขึ้นแล้วครับ
โอ้สิได้6-7ขึ้นแล้ว
ครับ
หา6ขึ้น7ขึ้นเพื่อว่าเป็นนาค
ครับ
ที่บวชพระบ่เพิ่งบวชนะครับ
บวชพระครับ
บวชพระติ
ครับ
ว่ามันที่บวชเณร <laughs> คือ นาคพ่อนาคจ้อยนี่
ครับ
ตั้งใจสิมาบวช
ครับ
ก็เลยมา เข้านาคอยู่ในวัดนี่
ครับ
บัดนี้ตั้งแต่มือมาเข้านาคนี่คุณพ่อฝันดีวะ
เมื่อฝันดีเมื่อคืนนี้นะครับ
โอ้ปกตินาคไม่นี่สิฝันดีเด่นบ่
ครับ
ภูมิเพิ่นสิมาหามาเบิ่ง
เจอน้ำเอาพระ ไออาจารย์เอาพระออกมาว่าเพิ่นเขาไปหาเมื่อคืน
โอ้ โอ้ฝัน
ครับเอาพระออกมาว่านก็ฝันเลยเมื่อคืน
เอาพระอันใดออกมาครับ
พระอัน หลวงปู่อย่างบุครับ
โอ้พระพุทธรูปเขานี่
พระแขนข้อนะครับ
โอ้พระพุทธโอ้พระเอาห่อแขนข้อแขนยังเนี่ย
บ่ครับผมบ่ไว้หัวบอล
โอ
บ่เข้าไป้เพิ่นบ่เข้าไป
เออ
พ่อพาออกมาเพิ่นก็เข้าไปหา
เออ
ฝันมีแต่ผู้หญิง เต็มเลยขึ้น มาหาขึ้น
ฝันเห็นผู้หญิง
ครับผู้หญิงมาหา
คือ ครับผม
คือจริงเลย
ครับ
วันไส้เหรอครับวันไส้
โอ้คุณพ่อวันชัย
วันไส้สัญญา
โอ้นะซื้อกิ่งคุณพ่อคือวันชัย ฝันเห็นผู้หญิงมาหา
ครับ อ้อมคางอ้อมเดียวเลยขึ้น
หลายมันบ่
ลายครับลายขึ้น
คือเพิ่นผู้หญิงมาหานี่ เพิ่นมายินดีนะบ่คือมาจังไดครับ
เพิ่นแบบว่าเพิ่นผ้าขึ้นไปมีคนหนึ่งใส่ชุดไทยเหลี่ยมๆใส่
โอ้
ขนาดนี้ล่ะสินุ่งสิตะโปงใส่ชุดไทยสีสี
แต่งชุดไทย
ใส่ครับแม่นครับ
โอ
ผ้าขึ้นไปแบบทึ่งผู้เลย
้ โอ้
เพื่อนขึ้นไปแบบย่างขึ้นไปทึ่งผู้ ย่างขึ้นไปเลย
โอ้
ครับ
ย่างขึ้นทั้งผู้
ครับเพิ่นก็เลยบอกให้กอดมันนะ ผมก็เลยกอด
กอดเพิ่นน่ะ
ครับเพิ่นบอกให้กอดแล้วผมก็ สองเบียงเลย
โอ้
ผมก็ว่ามัน50แล้วล่ะครับเลข
โอ้คันตีเป็นเลขเป็น50
ครับ50 50 45เลยล่ะ
อืม ห้า
ผมก็ฝันเมื่อคืนนี่แหละครับ
ติ
ครับ
ขึ้นไปเทิงภู
ครับมันเป็นทางแบบทางลาดยางเป็น นั่นมันสิขึ้นไปสูงๆเครื่องภูเป็นภูเป็นหนังขึ้นไป
อืม เออ
แล้วผ้าเพิ่นก็ย่างขึ้นไปก่อน ย่างคนขึ้นไป
อืม
ใส่ชุดไทยเหลี่ยมๆล่ะ
ใส่ชุดไทยเหลี่ยมๆบ่แม่น
ครับ
อันเพิ่นเป็นนางไม้นางหยังซั่นบ่เป็น
จักบ่รู้คือกันครับ ผมก็บ่รู้คือกันเพราะ
อิหยังเพิ่นเอิ้นไอ้เทพธิดา
เทพธิดา
เออเพิ่นแต่งชุดไทยสงสัยแต่งชุดไทยนี่ส่วนหลายสิเป็นเทวดา
เทวดาบ่ ครับครับ
เทวดาผู้หญิงเทวบุตรผู้ชาย เพิ่นอาจสิเป็นจั่งซั้นก็ได้เนาะ
ครับครับ
อืมโอ้โอ้เทวดาเทวดา อืม อืม เห็นว่าเห็นเพิ่นคักแม่นบ่
ครับ ขึ้นไปย่างน้ำก้นขึ้นไปแล้วเนาะ
อืม อืม
ขึ้นไปแบบเป็นภูเป็นจะเป็นทางยางเนี่ยเป็นทางยางสูง ครับ
โอ้เป็นทางยางขึ้นไปแต่ว่าทางลาดยางทางใหม่อยู่
ครับ ครับทางไม่อยู่ครับ
บ่เป็นทางโบราณ
บ่ครับบนทางโบราณ
อืม
ขึ้นไปเรื่องภูเลยแบบขึ้นยางขึ้นไปสูงๆพุ่น
ครับ โอ้
แล้วยางน้ำก้นเพิ่นขึ้นไปแล้ว
อืม
เพิ่นก็บอกให้ กอด กอดผมก็กอดเพิ่น
กอดนี่กอดทั้งหลังทั้งหน้าครับ
กอดทั้งหลังครับ
กอดด้านหลัง
ครับกอดด้านหลัง กำแบบนี้เลยครับ
โอ้
<coughs>
อืม แล้วบัดนี้
คน
พ่อกอดแล้วเพิ่นว่าอิหยังบ่บัดนี้
บ่ครับเพิ่นบ่ว่าหยัง
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง
อืมเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเลย
บ่ครับ
อืม ก็อยู่ซื่อๆอยู่
ครับอยู่ซื่ออยู่
อืมแต่ว่าอยู่สูง
สูงครับสูงขึ้นไปแบบเทิงภูเลยครับ
โอ้ เออ
แบบเป็นขึ้นไปภูแล้วมันเป็นทางลาดยาง
อืม โอ้คันเฮาได้เหลียวลงข้างล่างหรือหยังบ่
บ่ครับบ่ได้เหลียวครับ
อืมรู้จักแต่ว่าอยู่สูง
ครับ
แหวขี้ฟ้าพู้นล่ะ
ครับย่างขึ้นไปแบบพึ่งภูเลยครับ
เออภูนี่มีต้นไม้มีหยังบ่
มีครับมี
อ๋อปกติคือภูบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับคือภูบ้านเฮาแต่มันเป็นทางลาดยางไป
เออ อืม
<coughs>
เป็นทางลาดยางขึ้นไปเทิงๆ
ครับ
บัดนี้พ่อนาคนี่ คิดว่ามันสิเป็นหยังคันเป็นเลข
ผมก็ว่า50หรอกครับ50กับ45หรอกครับ
50 กับ45
สี่ ครับ
เพราะว่าผู้หญิงเป็น
น้ำสี่ครับ
นี่ยาม4ผู้ชายนำ5ติ
ครับน้ำหา
อ๋อ
นมมันก็เป็นศูนย์ครับ
อ๋อ นมก็เป็นศูนย์
ครับ
กอดได้บัดนี้
กอดนี่ผม ก็บ่รู้คือกันครับกอด
โอ้มันที่ว่า ขั้นอยู่ทางหน้า059สิบ่
บ่รู้คือกันครับผมก็ตีได้ซ้ำนี่แหละครับ
เพราะว่ากอดอยู่ข้างหลังนี่
กอดอยู่ข้างหลังครับ
เออกอดอยู่ข้างหลังเขากอดด้านหลังนี่
ครับ กอดนี่มันสิเป็นหยังแล้วบ่รู้ครับ
เออกอดก็คือเป็นน้ำเก่าแล้วแต่ว่าขั้นสามตัวนี่เป็น 0 059ครับ
แม่นบ่ครับ 59บ่ครับ
อายุหลายปานใดกว่า
อายุผมบ่ครับ
เออ
58ครับ58ปีนี้59ปีใหม่ครับ
ก็ถือว่า59แล้วเอ้าเห็นบ่เขากับอายุพอดีเลยเห็นบ่
59 ครับ
เออ059น่ะ
ครับ
โอ้
59
แม่นบ่ล่ะ
ครับ59
เออเขากับอายุพอดีเลยนะ
59ปีใหม่แล้วครับ
โอ้ แต่ว่าใจพ่อจ้อยนี่พ่อนาคนี่ ตีเป็น05ตัวเดียว
ครับ กับ 45 ครับ
ศู กับ 45
ครับ 54 54
เออ54
กับ5
05กับ54แต่ว่าสามตัวยืนพื้นแล้วคืออายุ59ปี
ครับ 59
นั่นมันก็ลงตัวพอดีเลยบัด เออ
โอ้โหเลยตัวครับ
เออ
ตัวไหนก็อายุเพิ่น
59ปีปู
59ครับ
อันนี้ โอ้รถ59เลยเนี่ยน่ะ95
เออ
รถเพิ่นน่ะบ่
เออ
ไม่เอาเด้ไม่เอาเด้เนี่ย
โอ
59แล้วค้รับ
เห็นว่า
ทะเบียนรถอ่ะ
ก็คิดว่าโอ้สิบ่แม่นตัวนี้บ่ล่ะเนาะ
นี่รถ
พ่อนาคเนาะ
ครับ
นี่รถตัว9584 เคยเอาเนี่ยเข้าได้ช่วงนั้น
นมนี่มันเป็นศูนย์ว่าติ
ครับผมเป็นศูนย์ครับ
บ่เป็นหนึ่งตินม
บอกครับ
โอ
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งครับ
้
อย่างนั้น
โอ้เด็กน้อยเขาเป็นหนึ่ง
ครับผมเคยฝันมากครับ
โอ
โอ้พี่ที่เพลงสั้นเลย
้
ครับ
โอ้
ลัทธิเฮาเป็นจังซั่น
ครับ
วันลักษณะนั้นเนาะ
ครับ
อันนี้ลัทธิไผลัทธิมันเด้อครับอยู่ซี่ครับผม
เอาการไว้ก็ดีกันตัวนั้น ตัวนุ่ม
วันพ่อนาคนี่บวชนี่ขาดอีหยังเนี่ย
ครับ
ก็ไปรถ
กาน้ำห้อนนั่นแหละครับ
ผู้ใจบวชเนี่ยผู้ใจบ้วชบ่มีเงินเด้
โอ
กาน้ำห้อนบ่มีเงินซื้อ
กาน้ำฮ้อน
ครับ
คือ สำคัญที่สุดคือกาน้ำฮ้อน
ครับกาน้ำห้อน
FC ครับผมถ้าพ่อนาคเพิ่นได้บวชเนาะครับเนาะ ถ้าพ่อนาคเพิ่นได้บวชครับ FC ครับผมเพิ่นว่าต้องการที่สุดคือกาน้ำฮ้อนเอาไว้สะฉันต้มน้ำฮ้อนฉันกาแฟโอวัลติน
ครับ
นะครับ FC ครับผมแล้วก็ เครื่องใช้ในประจำวันเฮาบ่
ครับ ยังใช้ประจำวันอยู่
สบู่ยาสีฟันยังแปรงสีฟันต่างๆ
ครับ ครับ
พอนาคเพิ่นสิบวชเด้อครับเด้อ FC ครับผมเฮามื้อนี้มาพ้อกับพ่อนาค เพิ่นก็เลยฝันก่อนบวชนาคบวชใหม่นี่ครับ FC ครับมักฝันแม่นนะครับเนาะ มักฝันแม่นเป็นประจำเดี๋ยวบวชแล้วก็สิได้ ครับบวชใหม่ปุ๊บก็สิได้มาติดตามพระใหม่อีกครั้งหนึ่งครั้งงวดนี่เข้าตรงๆครับ FC ครับ เอาพ่อนาคครับให้เนี่ย
ครับ
ครับ FC ครับเลขของพ่อนาคนะครับ FC ครับผม เอา มาเจอนาคบวชใหม่พอดีครับ FC ครับผม เพิ่นว่า แต่งชุดคล้ายๆนางฟ้าแต่งชุดคล้ายๆนางไม้ พาขึ้นไปเทิงภู นะครับว่าไปพอเทิงภูแล้วเพิ่นยืนหันหลัง บอกให้พ่อนาคกอด พ่อนาคแล้วไปกอดด้านหลังครับพี่ครับผม ก็เลยพ่อนาคว่า05มันต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าสั่นก็เลยว่าเอากอดมันก็เป็นเก้าได้กอดอยู่ด้านหลังผู้ชายก็เป็นเก้าได้เป็นหกได้ เป็นห้าได้ว่าสั่นดอกนะครับพี่ครับก็เลยมี059นะครับตัด2ตัวตัวที่มากที่สุดคือ05กับ54อายุของพ่อนาค59ปีพอดีครับ FC ครับผม ก็ได้ลงตัวเป๊ะพอดีเลยครับตัวเลขนี่เนาะครับเนาะ เอาโศกมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมพ่อนาคบวชใส่ปีใหม่นะครับเด้อ FC ครับ ที่พ่อนาคขาดไปก็คือมีกระติกน้ำฮ้อนมีเครื่องใส่ของพระสงฆ์อะไรเพิ่นล่ะครับ FC ครับผมเพิ่น ที่จำเป็นที่สุดนะครับเนาะเอาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อนาคครับผม
สวัสดีครับ